ຍິນດີຕ້ອນຮັບກັບເຂົ້າສູ່ລາຍການຊາຍ ນິລະນາມ. ກ່ອນອື່ນແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການທຳຄລິບຕໍ່ໄປນຳ. ມີພະສົງທ່ານໜຶ່ງ ທ່ານມີຊື່ວ່າພະທິລະຕະ ທ່ານເປັນພະຢູ່ທີ່ວັດແຫ່ງໜຶ່ງໃນຊົນນະບົດ ເປັນພະທີ່ຊາວບ້ານເຄົາລົບນັບຖືມາກ. ຢູ່ມາວັນໜຶ່ງ ທ່ານໄດ້ອອກໄປທຸດົງ. ຈຸດໝາຍຂອງທ່ານຄື ເດີນທຸດົງເພື່ອທີ່ຈະຂ້າກິເລດໃນໃຈຂອງທ່ານໃຫ້ໝົດໄປ. ທ່ານໄດ້ອອກເດີນທາງຕອນລຸ້ງເຊົ້າຂອງວັນໃໝ່. ຫົນທາງທີ່ພະຮູບນີ້ໄປ ລ້ວນແລ້ວແຕ່ເປັນປ່າທຶບໜາ, ມີສັດນ້ອຍໃຫຍ່ມາກມາຍ. ທ່ານເດີນທາງມາເຖິງຕົ້ນໄມ້ທີ່ມີຂະໜາດໃຫຍ່. ທ່ານໄດ້ຕັ້ງໃຈທີ່ຈະປັກກົດຢູ່ທີ່ນີ້ ເພາະຕອນນີ້ກໍໃກ້ຈະຄ່ຳມືດແລ້ວ. ຫຼັງຈາກນັ້ນທ່ານກໍໄດ້ເດີນຈົງກົມສາມຮອບ ແລ້ວກໍໄດ້ໄປນັ່ງສະມາທິໃນກົດຂອງທ່ານ. ເວລາຜ່ານໄປກໍໄມ່ມີອະໄລເກີດຂຶ້ນ. ພໍລຸ້ງເຊົ້າທ່ານໄດ້ອອກໄປບິນທະບາດທີ່ໝູ່ບ້ານໃກ້ຄຽງແຖວນັ້ນ. ຊາວບ້ານກໍໄດ້ພາກັນໃສ່ບາດເປັນຈຳນວນມາກ ເພາະທີ່ໝູ່ບ້ານແຫ່ງນີ້ໄມ່ມີພະເດີນຜ່ານມານານແລ້ວ. ຫຼັງຈາກບິນທະບາດເສັດ ທ່ານກໍໄດ້ເດີນທາງກັບມາຍັງກົດຂອງທ່ານ. ພໍທ່ານສັນເສັດ ທ່ານກໍໄດ້ເກັບຂ້າວຂອງເດີນທາງຕໍ່. ຕາມທາງທີ່ທ່ານມາໄມ່ມີໝູ່ບ້ານເລີຍ, ແຕ່ກັບເຫັນຍິງຊາຍຄູ່ໜຶ່ງເດີນເຂົ້າໄປຂ້າງປ່າ. ທ່ານກໍໄມ່ໄດ້ເອະໃຈອະໄລມາກ ເພາະທາງເດີນທາງມານັ້ນກໍມີໝູ່ບ້ານຢູ່ໃກ້ໆກັນ. ພໍທ່ານເດີນທາງມາໄດ້ສັກພັກ, ທ່ານຮູ້ສຶກເໝືອນມີຄົນຕາມທ່ານມາ. ທ່ານກໍທຳເປັນໄມ່ຮູ້ເດີນທາງຕໍ່ໄປ. ພໍມາເຖິງຖ້ຳແຫ່ງໜຶ່ງ, ທ່ານໄດ້ພິຈາລະນາແລ້ວວ່າ ທີ່ນີ້ສະຫງົບດີ. ທ່ານໄດ້ປັກກົດທີ່ໜ້າຖ້ຳ ແລ້ວເດີນຈົງກົມສາມຮອບເໝືອນເດີມ, ແລ້ວກໍໄປນັ່ງສະມາທິໃນກົດ. ແຕ່ແລ້ວກໍມີລົມພັດມາຍັງກົດຂອງທ່ານ. ລົມນັ້ນມີກິ່ນເໝັນສາບລອຍມາ. ແຕ່ທ່ານກໍໄມ່ໄດ້ໃສ່ໃຈ, ນັ່ງທຳສະມາທິຕໍ່. ເວລາຜ່ານມາເຖິງທ່ຽງຄືນ, ກໍມີລົມພັດມາອີກຮອບ, ແຕ່ລົມນີ້ກັບມີກິ່ນເໝັນສາບແຮງມາກ, ແລ້ວກໍມີສຽງເບົາໆພັດມານຳ. ທ່ານຈັບໃຈຄວາມໄດ້ວ່າ ອອກໄປຈາກທີ່ຂອງກູ, ໄມ່ຢ່າງນັ້ນມຶງຈະໄມ່ມີຊີວິດລອດອອກໄປ.
พอสิ้นเสียง ลมก็เงียบหายไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาผ่านไปไม่นานก็ได้มีร่างร่างหนึ่งปรากฏต่อหน้าของพระทิละตะ ท่านได้ลืมตาขึ้นมา ท่านได้เห็นร่างของมันนั้น ตัวของมันนั้นเป็นงู หัวของมันเป็นคน มันได้พูดขึ้นมาว่า มึงเป็นใครถึงได้กล้าเข้ามาในที่ของกู พระทิละตะก็ได้พูดขึ้นมาว่า ข้าก็เป็นเพียงพระสงฆ์รูปหนึ่งที่ออกมาธุดงค์เพื่อฆ่ากิเลสในใจ แล้วท่านล่ะเป็นใคร ข้าคือสีทะ เป็นเจ้าป่าแห่งนี้ พระทิละตะได้พูดขึ้นมาอีกว่า ข้ามาดีไม่ได้มาร้าย และเหตุอันใดท่านถึงจะเอาชีวิตของข้า ผีสีทะก็พูดต่ออีก กูไม่สนใครที่กล้าเหยียบเข้ามาในที่ของกู กูจะฆ่าให้หมด หลังจากนั้นมันก็ได้เลื้อยไปเกี้ยวของพระทิละตะ พอมันจะรัดตัวของท่านก็ได้เกิดมีแสงสว่างออกมาทำให้ตัวของผีสี มันได้เลื้อยเข้าไปหาพรานป่า แต่พรานป่าได้บริกรรมคาถาอันหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เกิดมีแสงไปมัดตัวของผีตัวนั้นไว้ ทำให้มันทำอะไรพรานป่าคนนั้นไม่ได้ มันพยายามจะดิ้นให้หลุด แต่ยิ่งดิ้นมันก็ยิ่งรัดแรงเข้าไปอีก พรานป่าได้พูดขึ้นมาว่า ยิ่งเจ้าดิ้นเท่าไหร่ เจ้าก็จะเจ็บเท่านั้น แล้วจากผีคนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นมนุษย์ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ข้ารู้แล้วว่าท่านทั้งสองเป็นคนดี ที่ข้าต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าข้ามีหน้าที่คอยปกป้องผืนป่าแห่งนี้ ไม่ให้คนชั่วเข้ามาทำลาย พอพรานป่าได้ยินเช่นนั้นก็ได้สั่งให้เชือกวิเศษของเขาหยุด แล้วพระทิละตะก็พูดขึ้นมาว่า ท่านว่าท่านเป็นผู้ปกป้องที่นี่ แล้วเหตุอันใดท่านต้องเอาชีวิตคนอื่นไป ท่านไม่ได้เป็นเจ้าชีวิตใคร หลังจากนั้นท่านก็ได้กล่าวขอบคุณพรานป่าผู้นั้นที่คอยปกป้องตัวท่านมาตลอด พรานป่าก็ได้กล่าวถามพระทิละตะว่าท่านจะเดินทางไปที่แห่งใด ข้าไม่ได้มีจุดหมาย ถ้าข้ามาบิณฑบาตก็เพื่อฆ่ากิเลสในใจ ถ้าข้าฆ่าได้เมื่อไหร่ ตอนนั้นข้าถึงจะเดินทางกลับวัด ท่านไม่ต้องติดตามข้าหรอก ขอบใจเจ้ามากที่เป็นห่วง หลังจากนั้นพรานป่าก็พักที่ป่าแห่งนั้น พอถึงตอนเช้าพรานป่าก็ได้กล่าวคำล่ำลาจากพระทิละตะ แล้วทั้งสองก็ไม่ได้เจอกันอีก พระทิละตะก็สามารถฆ่ากิเลสในใจของเขาได้ แล้วก็ได้กลับไปยังวัดของเขา จนมาถึงปัจจุบันนี้